เพราะมีประโยคคำถามเราจึงมีประโยชน์บอกเล่า เจาะลึกเรื่องราวและเรื่องเล่าของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบ 360 องศา
All systems active.
ช่วงประโยชน์บอกเล่าเราคุยกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประโยชน์บอกเล่า อยู่กับปุ้มขจีมาศเหมือนเดิม วันนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นนักท่องเที่ยวอยากฟังเรื่องราวของพี่ก้อยศิวิกา ประกอบสันติสุขนะคะ พี่สาวของนัทประกอบสันติสุข ช่างภาพที่เราเคยสัมภาษณ์ไป พี่ก้อยกับนัทเนี่ยเป็นนักเดินทางแทบจะเรียกได้ว่ารอบโลกเลย พี่ก้อยจะมีประสบการณ์ที่ทำให้เห็นมุมมองต่างๆของคนในประเทศทางตะวันออกกลางหรือประเทศอาหรับ เราลองไปฟังมุมมองของพี่ก้อยแล้วก็ความยากลำบากในสมัยที่การเดินทางท่องเที่ยวยังต้องใช้ข้อมูลจากไกด์บุ๊กอยู่ไปฟังกันเลยค่ะ พี่ก้อยขาพี่ก้อยเคยเป็นคอลัมนิสต์เขียนบทความท่องเที่ยวให้กับนิตยสารสมัยก่อนด้วย
ก็เขียน ให้กับเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะเวลาไปเที่ยวเวลาเดินทางทีหนึ่งก็เขียนเรื่องทีหนึ่งอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็เขียนให้กับนิตยสารต่างๆอย่างแบบว่าเมื่อก่อนที่เขียนเรื่องยาวหน่อยก็เป็นเที่ยวรอบโลก หรือไม่งั้นก็เขียนเรื่องแบบเมืองแต่ละเมืองเนี่ยก็จะลงแบบ ตั้งแต่ Elle Thailand Vogue Bazaar L'Officiel ก็เขียนมาเยอะเหมือนกันหลายเล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัจจุบันนานๆถึงจะเขียนทีค่ะแล้วก็เนี่ยจริงๆเมื่อต้นปีเพิ่งกลับมาจากอิสราเอลก็ตั้งใจจะเขียนคุยกับบก.เขาไว้แล้วจะลงบาซา แต่ว่า <laughs> มันเกิดสงครามแล้วมันเป็นคอลัมน์ท่องเที่ยวนะอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะยากนิดนึงว่า เขาจะ อนุญาตให้ลงหรือเปล่าแต่จริงๆเรื่องที่เราเขียนมันก็จะไม่เกี่ยวกับนี่หรอกอะไรเงี้ยแต่พอเขียนแล้วมันไปเดินทางกันไม่ได้มันก็อาจจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์เพราะมันเป็นคอลัมน์ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ
พี่ก้อยคะ ในยุคนั้นเนี่ยพี่ก้อยหาข้อมูลในการเดินทางท่องเที่ยวยังไงอะคะไม่แน่ใจมันมีอินเทอร์เน็ตแล้วหรือยังไม่รู้
หลักๆเลยก็คือจะเป็นหนังสือ guidebook แล้วก็อินเทอร์เน็ตมีอินเทอร์เน็ตแล้วใช่เราก็จะ search อินเทอร์เน็ตแต่ว่า เอาเข้าจริงข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ได้คืออย่านึกภาพอินเทอร์เน็ตแบบสมัยนี้ คือสมัยนี้ข้อมูลมันเยอะมากสมัยนั้นเนี่ยและยิ่งถ้าไปประเทศที่ ยากยากอย่างเงี้ยค่ะข้อมูลก็จะน้อยมากเลยอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องใช้วิธีแบบเนี่ยอ่านหนังสือประกอบกับอินเทอร์เน็ตแล้วเลือกเอาแล้วก็ไปดูเอาว่าที่นู่นน่ะจริงๆแล้วมันมีอะไรต้องผจญภัยกันนิดนึงพี่อะชอบเที่ยวกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะไม่ติดต่อทัวร์ใช่ไหมคะพี่ก็จะใช้วิธีอย่างแรกเลยที่ต้องทำก็คือ คุยกันคือพี่จะเดินทางกัน3คนเพราะนั้นพี่ก็จะประชุมกันก่อนส่วนใหญ่ก็จะแบบมีการแบบนำเสนอมาว่าปีนี้อยากไปไหน อะไรเงี้ยแล้วก็จะเลือกกันว่าปีนี้ไปประเทศนี้แล้วหลังจากนั้นถึงจะ work จากนั้นก็คือ ก็จะจองตั๋วเครื่องบินบางทีจองล่วงหน้าเป็นครึ่งปีเลยอะไรเงี้ยค่ะคือรู้อยู่แล้วกำหนดวันแล้วว่าจะเดินทางเมื่อไหร่ ก็จองตั๋วเครื่องบินไว้เลยคือตั๋วเครื่องบินสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยนี้คือสมัยก่อนเนี่ยมันให้จองได้ระยะเวลายาวนานคือสมัยนี้มันจะประเภทแบบ เดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ต้องจ่ายก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะแบบมันจะ คือ flight ยาวๆอาจจะยังเป็นอยู่แต่ flight สั้นๆเนี่ยก็คือต้องรีบจ่ายแต่สมัยก่อนมันก็คือจองกันยาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ยังไม่ต้องจ่ายจนใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอหลังจากได้ตั๋วเครื่องบินก็เริ่ม หาคือเราต้องกำหนดก่อนว่าเราจะไปกี่เมืองคือปกติอ่ะพี่จะเที่ยว ครั้งละหนึ่งประเทศเท่านั้นคือจะไม่เดินทางหลายประเทศเพราะอยากจะรู้จักแต่ละประเทศให้ดี ก็เมื่อได้ประเทศขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเลือกเมืองสมมุติว่าไปเดือนหนึ่งก็จะไปสัก4เมืองมากสุดก็คือ5เมืองไม่เกินกว่านี้คือบางเมืองก็จะอยู่แบบ4วันบางเมืองชอบมากหน่อยก็อยู่7วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หาโรงแรม ซึ่งอันเนี้ยมันต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมแล้วเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้ง่ายคือมันไม่ได้มันก็มี Booking แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ worldwide ขนาดนี้ส่วนใหญ่เราจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของโรงแรมนั่นเองคือเราต้องหาก่อนว่าเราอยากเมืองนี้มีโรงแรมอะไรบ้างเมืองโรงแรมไหนที่เราชอบเราอยากไปอยู่ อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็คือที่ไปด้วยกัน3คนนี้ก็เรื่องเยอะกันหมดเช่นว่าโรงแรมต้องอยู่ในเขตเมืองเก่าเพราะชอบเมืองเก่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องเป็นโรงแรมที่ cozy ไม่ได้หมายความว่าแพงนะคะแต่ต้องเป็นโรงแรมที่ cozy เช่นมีระเบียง โบราณ สวย เปิดออกมามีบรรยากาศ อะไรอย่างเงี้ย
สไตล์การเขียนนะคะพี่ก้อย สไตล์การเขียนของพี่ก้อยเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกันว่าสไตล์การเขียนของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงนะคะแต่ว่าพี่อ่ะคือสิ่งที่พี่เขียนคือสิ่งที่พี่อยากถ่ายทอดคือหมายถึงว่าบางทีเราไปประเทศบางอย่างบางประเทศที่แบบเรารู้สึกว่า มันน่าสนใจมากเลยอย่างเช่น เยเมน หรือซีเรียหรือเอธิโอเปียอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากถ่ายทอดประสบการณ์ที่เราไปเจอเนี่ย มาให้กับคนอ่านอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะใช้วิธีเขียนแบบนั้นแล้วก็แต่แรกๆเนี่ยพี่อ่ะมีจริงๆมีนักเขียนในดวงใจ อยู่ แล้วก็คือ จะ เขียนตามเขาเหมือนกันคือสำนวนเนี่ยจะเป็นห้วนๆห้วนๆห้วนๆสมัยแรกๆนะแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มาให้มันแบบด้านมากขึ้นแต่สมัยก่อนเนี่ยจะแบบห้วนห้วนห้วนมากเลยอะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีที่เพื่อนเข้าใจคือตอนเขียนให้กับเที่ยวรอบโลกอ่ะ เขาเข้าใจเขาก็ไม่ปรับเปลี่ยนสำนวนเราอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นหนังสือที่ชอบมากเลยก็คือ ข้างหลังโปสการ์ดเขาเขียนถึงเรื่องของการเดินทางแล้วเขาก็เขียนถึงเรื่องของนักท่องเที่ยวแล้วเขาก็ จะเรียกนักท่องเที่ยวว่า ตัวฤทธิ์แบบ คนที่มีฤทธิ์อย่างนั้นน่ะแล้วก็จะพูดถึง หลายๆอย่างที่มันกระทบใจเราเช่นเขาจะพูดถึงเรื่องของ การเดินทางของผู้หญิงไทยซึ่งสมัยนั้นมันยากจริงๆคือพอถือพาสปอร์ต ไทยแล้วเป็นผู้หญิงปุ๊บเนี่ยมันลำบากมากเพราะว่า คนที่ออกไปทำงานข้างนอกเนี่ย มันจะมีคนที่ทำงานล่อแหลมเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพาสปอร์ตผู้หญิงไทยปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นที่สงสัยมันจะเป็นที่แบบจับตา พี่เคยกลับมาจากปีนังแล้วก็นั่ง รถ เขาเรียกอะไรรถ เป็นรถรวมค่ะเป็นรถเบนซ์เนี่ยแล้วก็นั่งรวมๆกันมาหลายๆคนมีพี่เป็นผู้หญิงคนเดียว พอถึงตอนผ่านด่านคนขับรถเขาก็จะเอาพาสปอร์ตเราไปเช็คอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ผ่านหมดยกเว้นพี่คือทุกพี่เนี่ยเขาขอดูตัวคือหมายถึงว่าต้องลงไป declare ตัวเองให้เขาเห็นอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆมันก็แค่เอาพาสปอร์ตไปสแตมป์อะไรเงี้ยค่ะพอเป็นผู้หญิงไทยเนี่ยมันจะมีความยากลำบากซึ่งพี่เขาก็จะเขียนถึงปัญหานี้ อะไรเงี้ยเราก็จะชอบมากแล้ววิธีการเขียนอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เป็นไอดอลอะไรเงี้ยค่ะ
ในการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเรายังไงก็ต้องเจอทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรอย่างนี้พี่ก้อยแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยสิคะว่าทั้งดีทั้งร้ายยังไงมาบ้าง
พี่อาจจะโชคดีอย่างหนึ่งคือเวลาเดินทางเนี่ยพี่ไม่ค่อยเจอเรื่องร้าย ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องดีคือเรื่องร้ายไม่ใช่ว่ามีเจอเลยก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องดีๆอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าสมัยเด็กๆเนี่ย ตอนอยู่ศิลปากรน่ะ ก็คือเวลาฝรั่งมาเที่ยววัดพระแก้วแล้วเรานั่งนั่งอยู่อะไรเงี้ยเวลาเห็นเขาต้องการความช่วยเหลือเราก็ชอบแจ๋นเข้าไปช่วยเขาอะไรเงี้ยก็เลยคิดเอาเองนะว่าเนี่ยน่าจะเป็น
ผล
ผล
บุญ
บุญอะไรเงี้ยเพราะว่าไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีคนช่วยเหลืออยู่เสมออย่าง มีอยู่ทีนึงไปอิหร่าน แล้วก็ คือตอนนั้นน่ะไปเมืองชื่อยาร์ดนะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลากับที่คืออิหร่านเนี่ยเขาจะปิด เขาจะมีวันหยุดที่เกี่ยวกับศาสนาเยอะมากตอนที่เราไปเนี่ยมันก็มีวันหยุดอะไรเงี้ยเราก็นึกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่คือทุกวันเนี่ยจะมีคนมาชุมนุมที่จัตุรัส เยอะมากเลยทั้งชายทั้งหญิงคือตอนแรกก็นึกว่าวันหยุดทางศาสนาเนี่ยแหละแต่
อืม
คุยไปคุยมาแบบรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็เลยค้นพบว่า คือก่อนหน้านี้มันมีสงครามอิหร่านอิรัก
อืม
ใช่ไหมฮะที่ชายแดนเมื่อหลายสิบปีมาแล้วแล้วก็คนที่ตายที่นั่นเนี่ยก่อนหน้านี้คือเขาไม่สามารถเอาศพออกมาได้แล้วเขา
อืม อืม
identify ศพไม่ได้เลย
อ๋อ
จนกระทั่งปีที่พี่ไป เขาเนี่ยเพิ่ง identify ศพกันแล้วก็ส่งมาแล้วก็มีศพอยู่ประมาณ8ศพที่เมืองยาร์ดเนี่ย
อืม
คือเป็นลูกหลานของที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนแบบเพื่อนบ้านอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาพยายามจะขอให้รัฐบาลหรือ คือรัฐบาลของคือหรือเมืองเนี่ย ฝังศพพวกนี้อย่างวีรบุรุษ
อืม
โดยที่ฝังไว้กลางเมืองทีนี้รัฐบาลก็ยังไม่ตอบรับเขาเลยมาสวดมนต์กันทุกวัน
ชุมนุม
มาชุมนุมแล้วก็เหมือนแบบว่ามาแบบ พูด มีร้องเพลงมี อะไรอ่ะมีละหมาดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแห่ศพมาตั้งไว้
มา อ๋อ
ในโรงนะคือก็อยู่ในโรงอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีธงชาติคลุม
อืม
แล้วเขาก็กั้นคือเอาเชือกกั้นเนี่ย ตรงเนี้ย ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพราะว่ามันเป็นสถานที่เป็นจุดที่เขาวางโลงไว้
อืม ค่ะ
นี่พี่ก็ตามภาษาอยากถ่ายรูปพี่ก็ไปนั่งนั่งอยู่แล้วก็นึกในใจนะ เราเข้าไม่ได้เพราะเราเป็นนักท่องเที่ยวแต่งตัวก็ไม่เหมาะสม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือนั่งอยู่ตรงหน้าเชือกกั้นนั่นแหละแล้วก็นึกนึกอยู่อะไรเงี้ยก็มีผู้หญิงสองคนเดินมาแล้วก็อยู่ดีๆผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาก็ถอดไอ้เสื้อคลุมของเขาไอ้ชฎาของเขาอะ
ค่ะ
คลุมให้พี่
ว้า
แล้วเขาก็ชี้ให้เข้าไป
อืม
โดยที่พูดกันไม่รู้เรื่องเลยสักคำไม่ได้พูดกันเลยสักคำเดียวก็คือเขาคลุมให้เราหมายความว่าเราถูกคลุมด้วยเสื้อคลุมที่
ว่า
ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นได้
อื
แล้ว
ม
พี่ก็เลยได้เข้าไปถ่ายรูป
เราก็ไม่ได้รู้จักเขาเลย
ในนั้นไม่รู้จักคือเขาเดินผ่านมาเฉยๆเลยคือเขาก็มาชุมนุมนั่นแหละแต่เขาก็ไม่รู้จักเราเราก็ไม่รู้จักเขา
อืม
เสร็จพี่ก็ถ่ายรูปจนเสร็จพี่ก็เอาเสื้อคลุมไปคืนเขาไม่ได้พูดอะไรกันเลยสักคำหนึ่งก็คือเราก็ขอบคุณเขาแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้พูดแบบมันพูดภาษากันไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกทีนึงที่อิหร่านเนี่ยเหมือนกัน อันนี้เล่าบ่อยมากเพราะประทับใจมากก็คือพี่อ่ะที่เมืองนี้แหละพี่ก็ไปยืนที่อิหร่านนี่เหมือนกันที่เมืองยาสเนี่ยก็มีอยู่ทีหนึ่งคือมันก็จะเป็นซอกๆเล็กๆเดินไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีร้านทำขนมปังอยู่ร้านหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็คือเขากำลังทำขนมปังกันอยู่ไอ้ขนมปังแบบอาหรับแบบ ใหญ่ๆกลมๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแต่ผู้ชายทั้งร้านเลยแล้วก็ไปยืนดูอยู่แล้วเราก็อยากถ่ายรูปมากก็คือใจก็ แบบ อยากยกกล้องขึ้นมามากแต่ก็นึกในใจเอ๊ะจะยกดีไหมยกเขาจะด่าไหมอะไรต่างๆนานาก็นึกอยู่นานมากในที่สุดก็เลยตัดสินใจว่าไม่ถ่ายดีกว่าแล้วก็เลยเดินกลับออกมา พอเดินกลับออกมา ก็แป๊บเดียวก็มีคนวิ่งตามออกมา เขาก็เอา ขนมปังที่เพิ่งทำเสร็จมายัดใส่มือเรา มันยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะคือพี่ก็เลยคิดว่าเขาอ่ะคิดว่าพี่เป็นนักท่องเที่ยวเป็นเด็กแล้วอยากกินขนมปัง แล้วไม่มีตังค์ซื้อ
โถ
เขาก็เลยเอามาให้แต่ในขณะที่เราอ่ะคือเราอ่ะคิดไม่ดีคือเราคิดอยากจะแค่ว่าจะไปถ่ายรูปเขาเพื่อเอามาลงคอลัมน์ของเราเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เขาอ่ะ คือเขามีความ generous มากเลยอะไรเงี้ยคือพี่อ่ะชอบอิหร่านมากเพราะว่าพี่รู้สึกว่าประชาชนเขามีน้ำใจมากอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแบบน่ารักอะไรเงี้ยโดยที่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม
ก็ แล้วก็เนี่ยจะเจออย่างเงี้ยไปไหนก็จะเจอไปอียิปต์ก็เจอคือไปอียิปต์เนี่ยจะขึ้นชื่อมากในเรื่องแบบ คือ ตั้งแต่ไคโรเนี่ยเราจะเจอมาตลอดเลยไคโรลุกซอร์อะไรเงี้ยคือประเภทที่เข้ามาจะช่วยเราแต่จริงๆจะมาขายของ
อ่ะ
หลอกเราว่าจะพาไปส่ง
เคยได้ยินมาอันนี้เคยได้ยิน
หลอกเราว่าจะพาไปส่งแล้วพอเดินเดินไปทางเส้นนี้ก็นี่ไงร้านฉันแวะเข้าไปดูหน่อยอะไรเงี้ยเจออย่างเงี้ยเยอะมาก
อืม
แต่พอมาถึงอัสวานเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ค่อนไปทางใต้ใช่ไหมฮะที่มันมีไอ้อาบูซิมเบลอ่ะ
อืม
วันนั้นน่ะ ก็คือเราอ่ะอยู่ที่อัสวานเนี่ยค่ะแล้วเราก็มีอยู่วันหนึ่งเราก็ไปยืนอยู่หน้าร้านขนมทีนี้อยากรู้ว่าร้านขนมเนี่ยปิดกี่โมง ก็ส่งคุณนัทเข้าไปถาม คุณนัทก็เข้าไปเจรจาถามคือเจ้าของร้านเนี่ยพูดไม่ได้ก็มีคนที่มาซื้อขนมเนี่ยเป็นผู้ชายหนุ่มๆก็คุยกับเขาเขาก็บอกคุณนัทว่าปิดเท่านี้โมงอะไรต่างๆนานาเสร็จเขาก็ถามว่าเราจะไปไหนเราก็บอกเราจะไปตลาดเขาก็บอกเนี่ยไปขึ้นรถตรงนั้นสิอย่างนี้อย่างนี้ชี้ไปอย่างเงี้ยเราก็เดินไปแล้วก็เอ๊ะ มันไม่มีรถเมล์มันเป็นรถตู้รถตู้จะขึ้นไปได้ก็คือยืนลังเลกันอยู่ว่าจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยเขาก็เดินมาถึงเขาก็บอกว่าเนี่ยขึ้นรถอันนี้เลยไปกับฉันอะไรเงี้ยเขาก็กวักมือเรียกเราไปด้วยกันไปด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็โดดขึ้นรถมา3คนแล้วเขาก็ขึ้นมาแล้วเขาก็จ่ายค่ารถให้เรา เสร็จ เราก็ ยังไงวะเนี่ยจะโดนอะไรเปล่าวะอะไรเงี้ยก็คือคิดตามภาษาแบบว่าคน นักเดินทางทั้งหลายอะไรเงี้ยใช่ไหม
เจอมาเยอะ
เจอมาเยอะอะไรเงี้ยก็คือปรากฏว่าพอถึงทางแยกเข้าตลาดที่รถตู้มันผ่านเขาก็ให้รถตู้จอดแล้วเขาก็โดดลงไปแล้วเขาก็บอกเราบอกนี่นี่นี่เธอเดินไปทางนี้นะเข้าไปเส้นเนี้ยถึงตลาดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็โดดกลับขึ้นไปบนรถแล้วก็อ้าวแล้วเธอจะไปไหนอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อฉันจะไปตัดผมฉันไปแล้วนะอะไรเงี้ยคือเงินก็ไม่เอาเพราะเขาจ่ายค่ารถให้เราอะไรเงี้ยพาเรามาส่งที่นี่แล้วก็จะเลยไปตัดผม คือมันรู้สึกว่ามันแบบ น่ารักมากอะคือหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเราเจอคนที่แบบดีๆอย่างเงี้ยตลอดเวลาเราเดินทางอะไรเงี้ยค่ะ
ไอ้ประสบการณ์ดีๆที่พี่เจอมาเนี่ยมันสะท้อนเข้ามาในงานเขียนของพี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องเพราะว่าเวลาเราเจออะไรดีๆเนี่ยเราก็จะถ่ายทอดสิ่งนั้นออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยบทความของพี่เนี่ย จะเห็นว่า ทุกเรื่อง จะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นความแบบแฮปปี้ความ <laughs> คือไม่ค่อยมีอะไรที่ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าเวลาเราเดินทางเราตั้งใจแล้วไงว่าเราจะไปที่นี่นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเจออะไรเราไปเห็นอะไรเราก็จะตื่นเต้นไปหมดเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วใช่ แต่ว่าเราก็ไม่ได้คือก่อนไปเนี่ยพี่จะไม่ได้ค้นข้อมูลเยอะจนเกินไปคือพี่แค่ค้นข้อมูลประมาณหนึ่ง ว่าเราจะไปเมืองไหน แล้วก็ไปเจอจริงๆก่อน แล้วค่อยกลับมาอ่านอีกทีหนึ่งเพื่อเขียน อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายครั้งมากที่ หลายประเทศมากที่มันไม่มีข้อมูลจนกระทั่งใช้วิธีต้องสั่งหนังสือจาก Amazon มาเป็น reference ใครจะให้พี่เขียนเรื่องอะไรที่พี่ไม่เคยไปแล้วบอกว่าเธอก็เอาข้อมูลมาแล้วก็นั่งเทียนเขียนอย่างเงี้ยทำไม่ได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องเขียนจากอารมณ์ที่เรารู้สึกตรงนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเรากลับมานานจนเกินไปแล้วบางทีเราลืมๆแล้วพี่จะใช้วิธีเปิดรูปที่พี่ถ่ายมาดูเพราะเวลาที่เราเปิดรูปดูเนี่ยเราอารมณ์มันจะกลับมาคือหมายถึงว่าเราเห็นรูปนี้เราก็จะจำได้ว่าเราถ่ายที่นี่เอ้ยเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็จะมีสมุดบันทึกคือทุกครั้งที่เดินทางเนี่ยพี่จะจดบันทึก แบบยาวกับสั้นคือหมายถึงว่าติดตัวเนี่ยก็จะมีเล่มสั้นๆไว้โน้ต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 แล้วก็ต้องกลับมาเขียนยาวๆให้เต็มวันจริงจังอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านหนังสือด้วยเนี่ยมันย่อมต้องมีหนังสือที่พี่ก้อยชอบเป็นพิเศษมันมีเรื่องไหนที่ติดอยู่ในใจบ้างหรือเปล่าคะ
เยอะมากเลยนะเยอะมากเพราะว่าเราอ่านหนังสือเยอะมากคือพี่เนี่ย จะมีทั้งนิยายก็จะเป็นแบบคนนี้ certain อะไรเงี้ยแล้วก็สมมติว่า เรื่องจริง อะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็อีกหมวดนึงที่พี่ชอบมากๆก็คือหมวดที่เป็นพวกแบบ การค้นพบ เนื่องจากว่าพี่เรียนโทโบราณมาด้วยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็จะสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษหมายถึงว่าโดยเฉพาะ
อ๋อ โบราณคดีเลยแบบขุดพบนู่นนี่
ใช่การขุดพบหรือว่าการเดินทางผจญภัยของผู้หญิงในศตวรรษที่17 18อะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกทึ่งว่าคือคนพวกนี้มันจะเป็นเขาจะไม่ใช่มันเขาจะเป็นไอดอลของพี่เพราะว่า ในสมัยนั้นเนี่ยมันยากลำบากกว่าสมัยเราอีกคือนึกออกไหม
ใช่
คือสมัยพี่ว่ายากลำบากกว่าสมัยนี้แล้วเนี่ย
อืม
ในสมัยนั้นน่ะคิดดูสิศตวรรษที่18อย่างเงี้ยการที่จะเดินทางไปประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะประเทศที่อย่างที่พี่ชอบเช่นตะวันออกกลางอ่ะเข้าไปในอิรักอิหร่านซีเรียอย่างเงี้ยมันไม่ง่ายและเป็นผู้หญิงเข้าไปในประเทศมุสลิม
ค่ะ นั่นสิ
ยิ่งยากหนักอะไรอย่างเงี้ยถ้ามัน
อืม
มีหลายคนเลยอะไรเงี้ยเกอร์ทรูดเบลหรือฟรียาสตาร์กหรืออะไรเงี้ยพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็อย่างผู้ชายก็จะเป็นเทสิเกอร์หรือว่าเป็นเซอร์ริชาร์ดเบอร์ตันซึ่งเข้าไป ในอะไรอะ
ตูตัน
เมกะเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างถ้าพูดถึงตูตันคัมเมนก็
อ๋อเป็นเมกา อ๋อ
โฮเวิร์ดคาร์เตอร์
อืมอืม
อะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
เราก็ตื่นเต้นอย่างตอนไปอียิปต์ก็จะนึกถึงเขาตลอดเวลาเพราะว่าเขาจะพูด คือถ้าเราได้อ่านหนังสือเขาไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงบรรยากาศว่าครั้งแรกที่เขาเห็นตราประทับที่มันยังคงอยู่อ่ะ
อืม
คือตราประทับที่เขาเชื่อว่ามันไม่เคยถูกแตะต้องมาก่อนเนี่ย
อื
มันจะตื่นเต้นขนาดไหนนึกออกมาอะไรเงี้ย
ม อืม
หรือแบบ ฮิรัมบิงแฮมที่เจอมาชูปิชู
ค่ะ
อย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็แบบตามรอยพวกนี้หมดเลยคือพูดตามตรงอย่างพี่ก็ไปมาชูปิชูมาแล้วเพราะว่าพี่ตามรอยฮิรัมบิงแฮมเราก็นึกถึงตอนที่ฮิรัมบิงแฮมเนี่ยคือตอนเราไปเนี่ยมันมีถนน
อ่า
ขึ้นไปแต่ตอนฮิรัมบิงแฮมมันไม่มีเขาต้องปีนป่ายขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นมันไม่ง่ายไงเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะคือพี่รู้สึกมาตลอดว่าคือความยากลำบากของการเดินทางเนี่ยมันต่างกันแต่ความตื่นเต้นของเราอ่ะมันก็คงแบบ มีพอๆกับเขาอะไรเงี้ย
อื
นึกออกมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีได้คือไอ้ตัวเราเองที่เราตื่นเต้นที่เราแบบกระหายอยากเห็นที่เราอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้
ม อืม
มันมี
อืม
แต่ว่าความยากลำบากมันอาจจะน้อยลง
อืม
ในทางหนึ่งก็คือความยากลำบากในการเดินทางแต่ว่าสมัยนี้ มันกลายเป็นความยากลำบากของ โรคภัยที่ทำให้เราเดินทางไม่ได้หรือความยากลำบากของสงครามที่มันทำให้เราเดินทางไม่ได้คือมันก็จะต่างกันกับสมัยก่อน
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่ก้อยขา
ยินดีมากๆค่ะ
ค่ะ
มีอะไรก็
สวัสดี
เชิญนะคะยินดี
<laughs> เชิญนะคะเชิญที่ร้าน
เชิญที่ร้าน
นิดนึงร้านชื่ออะไรนะคะ
มาคุยกันได้ค่ะร้านชื่อ World at the Corner นะคะเป็นร้านหนังสือเล็กๆซ่อนตัวอยู่ในเมืองเก่าของกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
ซอยมหานพ 1
ซอยมหานพ1ใช่ค่ะ
ค่ะโอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่ก้อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะปุ้มค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม